การนิเทศการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหน่วยงานทุกระดับ ดังนั้น ภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งของผู้บริหารก็คือ การนิเทศ โดยเฉพาะการนิเทศการสอนของครู ให้มีการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ การนิเทศมีความสำคัญต่อการเรียนการสอนเป็นอย่างยิ่ง ในบางครั้งแม้ครูจะได้ใช้ความสามารถในการจัดกิจกรรมตามที่วางแผนไว้แล้วก็ตาม อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างขาดตกบกพร่อง ทำให้การสอนขาดความสมบูรณ์ ดังนั้นหากมีบุคคลอื่นได้ชี้แนะ แนะนำ ให้ความช่วยเหลือก็ย่อมเกิดผลดี การนิเทศการศึกษานับว่ามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาครู ให้สามารถจัดกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ ให้บรรลุผลตามจุดหมายของหลักสูตรได้ ดังนั้น ระบบการนิเทศการศึกษาที่เหมาะสมก็คือ การนิเทศภายในโรงเรียน และสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง บุคลากรในโรงเรียนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการเรียนการสอนให้สูงขึ้น เพราะไม่เพียงแต่บุคลากรในโรงเรียนส่วนใหญ่ นั้นล้วนมีความรู้ความสามารถ มีความชำนาญเฉพาะสาขา จึงควรใช้ทรัพยากรเหล่านี้ให้ตรงความสามารถ และเกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งยังเป็นการสร้างการยอมรับซึ่งกันและกัน จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 88.65 ซึ่งจะเห็นได้ว่า โดยภาพรวมแล้ว ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยที่ต้องดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น การนิเทศภายในโรงเรียนจึงเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่ง ในการบริหารการศึกษาที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น เพราะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานภายในโรงเรียน สามารถปฏิบัติงานในขอบเขตที่ตนเองรับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จเป็นไปตามมาตรฐาน และสอดคล้องกับระเบียบวิธีการดำเนินงานที่กำหนดไว้ ในการพัฒนาคุณภาพและเปลี่ยนแปลงการทำงานของครูและบุคลากรภายในโรงเรียน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลสัมฤทธิ์สูงสุดในด้านการเรียนการสอนของผู้เรียน หากโรงเรียนมีระบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร อันจะส่งผลให้คุณภาพของโรงเรียน ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนพัฒนา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนาสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานและคุณภาพ ผู้บริหารจะต้องมีความตระหนักในความเป็นผู้นำ ทันเหตุการณ์ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ตลอดเวลา มีการปรับเปลี่ยนแนวคิด วิธีการทำงาน ที่เน้นกระบวนการกลุ่ม มีการบริหารงานแบบเป็นทีม มีศักยภาพ ครูจะเป็นผู้ส่งเสริมและให้โอกาสผู้เรียนในการแสวงหาความรู้ คอยให้ความช่วยเหลือ แนะนำ แก้ไขปัญหา และให้กำลังใจ รวมถึงการจัดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนวัดไม้เสียบ ตระหนักถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน จึงได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบและระบบการนิเทศภายใน เพื่อสร้างความเข้าใจและตระหนักให้แก่ครูผู้สอนและทีมนิเทศของโรงเรียน ในการดำเนินการนิเทศภายในครั้งนี้ จึงดำเนินการสร้างนวัตกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผล เพื่อพัฒนาครูสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้กระบวนการนิเทศในรูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้โรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการในการนิเทศ ติดตามและประเมินผล ภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ชัดเจน จนเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ในระดับดีมาก 2. เพื่อให้ครูมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีมาก 3. เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 4. เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม กลุ่มเป้าหมาย ผู้บริหาร คณะครูจำนวน 20 คน โรงเรียนวัดไม้เสียบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 นักเรียนโรงเรียนวัดไม้เสียบ จำนวน 387 คน ประจำปีการศึกษา 2563 หลักการแนวคิดทฤษฎีที่ใช้ ไฉนยังละออ กล่าวว่า การนิเทศภายในโรงเรียนหมายถึง การปฏิบัติงานร่วมกัน ระหว่างผู้บริหารและบุคลากรในโรงเรียน โดยใช้ขั้นตอนกระบวนการในการนิเทศภายใน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพนั้น จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูง แนวคิดทฤษฎีที่ใช้ในการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างในครั้งนี้ วีรพงษ์เฉลิมจิรรัตน์ กล่าวว่า วงล้อเดมมิงหรือวงล้อ PDCA คือวิธีการที่เป็นขั้นตอนในการทำงานให้งานเสร็จสมบูรณ์ อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้ และเป็นที่ยอมรับ ซึ่งประกอบไปด้วย การวางแผน การนำแผนไปสู่การปฏิบัติ การตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน และการแก้ปัญหาที่ทำให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ดังนั้น การหมุนวงล้อเดมมิงอย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การบริหารงานบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบนวัตกรรม กระบวนการนิเทศเป็นกระบวนการหนึ่งที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักการจึงเน้นกระบวนการนิเทศที่เป็นระบบสัมพันธ์กัน โดยคำนึงถึงจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนตามลำดับ โดยได้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือบทความวิชาการ รายงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็นำมารวบรวมและออกแบบนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในรูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA S Share Vision การสร้างและสานวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์องค์กรเป็นความมุ่งหวังขององค์กร ที่ทุกคนต้องร่วมกันบูรณาการให้เกิดเป็นรูปธรรมในอนาคต T Team Learning การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม องค์กรมุ่งเน้นให้ทุกคนในทีมมีสำนึกร่วมกันว่าเรากำลังทำอะไร และจะทำอะไรต่อไป ทำอย่างไรจะช่วยกันพัฒนาโดยมีเป้าหมายเดียวกัน I Instructional Design การออกแบบการเรียนการสอน เป็นการวางแผนกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยการนำหลักของการเรียนรู้และหลักการสอนสู่การวางแผน เพื่อแก้ปัญหา หรือเพิ่มประสิทธิภาพของผู้เรียน สรุปเป็นกระบวนการนิเทศ โดยใช้รูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA ดังนี้ วิธีดำเนินการ ในการดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนครั้งนี้ มีกระบวนการขั้นตอนเป็นรูปแบบชัดเจน โดยได้ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาครู สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และขับเคลื่อนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยใช้รูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการดำเนินการโครงการพัฒนาครูสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยขับเคลื่อนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยใช้รูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA ดังต่อไปนี้ ขั้นเตรียมการ 1. ศึกษาสภาพปัญหาหรือศึกษาความจำเป็น โดยจัดทำโครงการพัฒนาครูสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประกอบไปด้วย หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน 2. วางแผนการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการ แต่งตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการนิเทศติดตาม และคณะผู้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรม ดำเนินการจัดทำตารางนิเทศการจัดการเรียนการสอน 3. เตรียมการนิเทศ โดยกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานร่วมกัน โดยทีมนิเทศและทีมพี่เลี้ยง ดำเนินการชี้แจงรายละเอียดด้าน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ การระบุเนื้อหาและวิธีสอน กระบวนการกิจกรรมและสื่อการเรียนการสอน วิธีการวัดและประเมินผล กำหนดเกณฑ์การประเมินตามเป้าหมายของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การประเมินคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ และเกณฑ์การนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยที่คุณครูทุกกลุ่มสาระเข้าใจ และดำเนินกิจกรรมตามโครงการ เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ด้านทักษะ ด้านการปฏิบัติงาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม และพัฒนาด้านความรู้ ด้านทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ขั้นดำเนินการ ปฏิบัติการนิเทศ โดยพัฒนาครูสู่กระบวนการนิเทศติดตามประเมินผล 1. ครูออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยสอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. ครูผู้สอนส่งแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่ออนุมัติการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ให้กับทีมนิเทศก่อนสอน 1 สัปดาห์ ส่งผ่าน 1. ครูพี่เลี้ยง หัวหน้าฝ่ายวิชาการ และผู้บริหาร 3. ครูผู้สอนพัฒนาปรับปรุงแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ ตามคำแนะนำของทีมนิเทศ 4. ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ ตามขั้นตอนของแผน 5. ทีมนิเทศดำเนินการนิเทศชั้นเรียน ตามตารางการนิเทศ โดยประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร 6. สะท้อนคิดเพื่อสรุปผลการดำเนินกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ขั้นตรวจสอบและประเมินผล ประเมินผลและปรับปรุงการนิเทศ โดยประเมินผลการดำเนินงานจากทีมนิเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านครู โดยประเมินจากแบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ แบบประเมินการนิเทศชั้นเรียน และด้านผู้เรียน ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามตัวชี้วัด แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ขั้นปรับปรุงและพัฒนา รายงานผลการนิเทศวางแผนพัฒนาต่อ โดยนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาดำเนินงานร่วมกัน 1. ผลการประเมินความพึงพอใจ รูปแบบและกระบวนการในการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ 2. ผลการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ของครูผู้สอน โดยวิเคราะห์ผลการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์จำนวน 5 ครั้งต่อ 1 คน 3. ผลการประเมินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ของครูผู้สอน โดยวิเคราะห์ผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ของครูผู้สอนจำนวน 5 ครั้งต่อ 1 คน 4. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในทุกกลุ่มสาระ โดยวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระ เปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา 5. ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้น โดยวิเคราะห์ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้นในปีการศึกษา 2563 ผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์จากการดำเนินการใช้กระบวนการนิเทศในรูปแบบ STI Model ภายใต้วงจร PDCA พบว่า 1. ผลการประเมินความพึงพอใจ รูปแบบและกระบวนการในการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ดำเนินการนิเทศโดยใช้กระบวนการ STI Model ภายใต้วงจร PDCA พบว่ามีค่าเฉลี่ย X bar 4.94 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD 0.2 ซึ่งแสดงว่าผลการนิเทศโดยใช้รูปแบบกระบวนการ STI Model ภายใต้วงจร PDCA ครูผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศมีความพึงพอใจมากที่สุด 2. ผลการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ของครูผู้สอนจำนวน 11 คน โดยวิเคราะห์ผลการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์จำนวน 5 ครั้งต่อ 1 คน โดยทีมนิเทศ ซึ่งจะเห็นได้ว่าครูผู้สอนดำเนินการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์ดีขึ้นตามลำดับ 3. ผลการประเมินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ของครูผู้สอน โดยวิเคราะห์ผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ของครูผู้สอนจำนวน 5 ครั้งต่อ 1 คน ซึ่งจะเห็นได้ว่าผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ของครูผู้สอนดีขึ้นตามลำดับเช่นกัน 4. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในทุกกลุ่มสาระ โดยวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระ เปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้เรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความก้าวหน้าทางการเรียน และมีผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระ ระดับสถานศึกษาสูงขึ้นตามลำดับ 5. ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้น โดยวิเคราะห์ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้เรียนในทุกระดับชั้นในปีการศึกษา 2563 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม ประโยชน์ที่ได้รับ 1. โรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการในการนิเทศติดตามและประเมินผล ภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ชัดเจน จนเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ในระดับดีมาก 2. ครูมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีมาก 3. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4. ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม การเผยแพร่นวัตกรรม โดยนำเสนอกระบวนการและรูปแบบการนิเทศภายใน ในการอบรมหลักสูตร การเสริมสร้างสมรรถนะครู เมื่อวันที่ 20 ถึง 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ผ่านช่อง YouTube NST 3 Channel จะเห็นได้ว่าการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดไม้เสียบดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม มีหลักการ รูปแบบ กระบวนการขั้นตอนที่ชัดเจน จนทำให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนเกิดเป็นวัฒนธรรมในองค์กร กระบวนการและรูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดไม้เสียบ เป็นการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน โดยสมาชิกทุกคนล้วนมีวิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขต่อไป